วิศวกรกระดูกสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องสุขภาพข้อกระดูกนะคะ ในหัวข้อที่ว่ายุคข้าวยากหมากแพง กินอะไรให้กระดูกดี เออ ให้กระดูกแข็งแรงดี จะขอเล่าให้ฟังมีทั้งหมด สาม เซตเลยนะคะ เซตแรกคือ full set แบบเต็ม steam เลยตามหนังสือนี่เลยค่ะ แพทย์ออร์โธปิดิกนะคะ ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย ก็จะเป็น full set full set ในที่นี้ก็คือเราจะรู้ว่ากระดูกเนี่ยประกอบไปด้วยอะไร และเราต้องกินอะไรเพื่อเข้าไปช่วยเขา ไปช่วยเสริมให้เขานะคะ ส่วนแบบที่สองนะคะ ก็คือ medium set เป็นเซตกลางๆ เซตกลางๆแบบว่า อืม เอาเท่าที่แบบ คือมันต้องใช้อ่ะ มีความสึกหรอประมาณนี้ บาดเจ็บประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทานเซตกลางๆได้ไหมอ่า นี่ก็คือ medium set นะคะ แล้วก็สาม สุดท้ายเลยก็คือ mini set mini set คือ อ่า เอาเท่าที่พอหาได้อะ เอาตามที่มันพอจะมีนะคะ แล้วเราก็กะกะเอาให้ได้ปริมาณที่ร่างกายต้องการ ไอ้ตำราที่เขาจะบอกเป็นตารางตารางเนาะ ว่าเท่านั้นเท่านี้มิลลิกรัมกี่ตวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห แบบยากไป เดี๋ยววิศวกรกระดูกจะมาบอกให้ง่ายๆนะคะ ขอแยกคลิปที่พูดเรื่องของยุคข้าวยากหมากแพงต้องกินอย่างไรให้กระดูกแข็งแรงดีเนี่ย ออกเป็นทั้งหมด สาม สาม part เนาะ part ที่หนึ่งคือ part นี้ก่อน เดี๋ยว part นี้เราจะมาเล่ากันคุยกันก่อนว่ากระดูกเขาประกอบไปด้วยสารอาหารอะไร แล้วเราต้องทานอะไรเพื่อให้มันเข้าไปเสริมสร้างเขาอย่างแบบเต็มที่เต็มแบบ steam full steam เลยนะคะ โอเค ก็ต้องมาพูดกันถึงรายละเอียดนะ จะอยู่ในหน้านี้ โอเค เล่มนี้นะคะ ก็เป็นตำราที่แพทย์และก็แพทย์เวชปฏิบัติโดยทั่วไปเขาก็จะใช้เรียนกันนะคะ ในตำรานี้จะระบุว่าโครงร่างของโมเลกุลประกอบไปด้วย สาม ส่วนเนาะ ส่วนแรกก็คือ collagen type ทู อ่ะ เดี๋ยวเราแวะคุยกันนิดนึง <laughs> collagen type ทู เนี่ย เป็นอะไรที่คนจะชอบถามเข้ามาเยอะมากว่า แล้ว collagen type วันล่ะ ทานได้ไหม คำตอบคือมันไม่เหมือนกัน collagen type วันนะคะ เขาจะโดดเด่นในเรื่องของการดูแลผิวพรรณ แต่ว่า collagen type ทู เนี่ย เขาโดดเด่นตรงจุดในเรื่องของการเพิ่มน้ำเลี้ยงข้อ และก็เนื้อเยื่อกระดูกอ่อน ดังนั้นมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ โอเค collagen type วันอาจจะช่วยในเรื่องของเนื้อเยื่อบ้าง แต่ว่า collagen type ทู คือเป็นองค์ประกอบอยู่ในโมเลกุลไงนะ โอเค collagen type ทู นะคะ ข้อที่สองก็คือโปรตีนไกลแคน โปรตีนไกลแคนนี่ถ้าเจาะลึกลงไปมันคือกลูโคอะมิโนไกลแคน องค์ประกอบหลักๆเขามีอยู่อีกสามส่วนชื่อยากๆ มันจะไม่พูดให้งงนะคะ แต่จะพูดในชื่อที่ค่อนข้างจะอาจจะคุ้นหูกันขึ้นมาก็คือคอนดอยตริน หลายคนเวลาไปที่อเมริกาจะได้ยินชื่อเหล่านี้เนาะ เดี๋ยวแวะคุยกันนิดนึงว่ากลูโคอะมิโนไกลแคนนี่มันไม่ได้เหมือนกลูโคซามีนที่เราไปเจอกันที่อเมริกาหรือที่ต่างประเทศเนาะ ตรงนั้นมันจะสกัดมาคนละรูปแบบกันละกัน แต่ให้สารใกล้เคียงกัน โมเลกุลอะมิโนใกล้เคียงกันค่ะ แต่มี เขาเรียกว่าผลข้างเคียงแล้วกันนะคะ ว่าแบบความดันลูกตาสูงขึ้นจากการรับประทานกลูโคซามีนต่อเนื่องเป็นเวลานาน นานแบบนานเป็นปีๆก็จะมีผลข้างเคียงแบบนั้น ซึ่งมันทำให้วิศวกรกระดูกเกิดข้อข้อสงสัยขึ้นมา แล้วก็ทำวิจัยขึ้นมาว่า อ้าว แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะไม่ทานกลูโคซามีน แล้วมันควรจะมีสารอาหารอย่างอื่นไหมล่ะ ที่มันเข้ามาทดแทน ได้ แต่ว่าไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงที่เรียกว่าตาเป็นต้อ อ่า ไม่ทำให้ความดันลูกตาสูงขึ้น ซึ่งตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์ at เค โอ เอ็น ซี อี อาร์ เอ็น นะคะ เข้าไปสอบถามได้ว่าสารอาหารเนี้ยคืออะไร เพราะว่าทีมงานตรงนี้เขาก็จะช่วยในการตอบ ข้อสงสัยตรงนี้ให้ให้กับทุกๆท่านได้ค่ะ ถัดไปนะคะ ข้อที่สามเลยก็คือโปรตีนที่ไม่ใช่คอลลาเจน แล้วก็ไม่ใช่ไกลโคโปรตีน ซึ่งมันจะเป็นแบบโปรตีนชนิดแบบพิเศษอะซึ่งมันหายากเนาะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ในสามส่วนนะคะของของร่างกายที่มีนะ อันแรกเลยก็คือ collagen type ทู ร่างกายที่เป็นในส่วนของกระดูกน้ำเลี้ยงข้อเนี่ยค่ะ จะประกอบไปด้วยหนึ่ง collagen type ทู สอง ก็คือโปรตีนไกลแคน โปรตีนไกลแคนก็จะมีในส่วนที่เรียกได้ว่ากลูโคอะมิโนไกลแคน และข้อที่สามก็คือโปรตีนที่ไม่ใช่คอลลาเจน แล้วก็ไม่ใช่ไกลโคโปรตีนนะ อันนี้สามส่วนแล้วเนาะ แต่ full course ไง <laughs> คำว่า full course ก็คือจะมีมากกว่านั้น ถัดไปนะคะ ก็คือด้วยความที่กระดูกมันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ มันมีกล้ามเนื้อด้วยนะคะ เพื่อที่จะประคองกระดูก ดังนั้นมันก็จะมี เรื่องของแมกนีเซียมที่เข้ามาช่วยดูแลในส่วนของกล้ามเนื้อเข้ามาด้วยเนาะ แมกนีเซียมต้องมีนะคะ วิตามิน ดี สาม ตัวนี้วิศวกรกระดูกแนะนำเรื่องของวิตามิน ดี สาม แต่ว่ามันจะมีวิตามิน ดี สอง ด้วย เดี๋ยวเอาไว้จะมีคลิปหนึ่งที่เราอาจจะแยกไปพูดเลยเกี่ยวกับวิตามิน ดี สอง กับ ดี สาม แตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็ตัวที่หกก็คือวิตามิน ซี จะช่วยในการดูดซึม และเดี๋ยวจะมีคลิปแยกว่าวิตามิน ซี เนี่ยมันมี ซี หลาย type หลายประเภทมากๆ เราควรเลือกกินอะไรนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำวิตามิน ซี ก่อน เนาะ ถัดไปค่ะ ตัวที่เจ็ดเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลย ขาดไม่ได้เนาะ แคลเซียมค่ะ แต่มันไม่ใช่แคลเซียมคาร์บอเนตที่มันขายอยู่ในตลาดทั่วไปเนาะ แคลเซียมที่ขายอยู่ในตลาดทั่วไปเนี่ยมันดูดซึมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณท้องอืดแล้วก็ท้องผูกด้วย แต่แคลเซียมที่ดีกับคุณนะคะ วิศวกรกระดูกแนะนำให้เป็นแคลเซียม L-threonate อ่า ซึ่งมันสกัดมาจากธัญพืช แล้วมันก็จะดีกับผู้คนที่เป็นชาวเอเชีย เพราะว่าชาวเอเชียโดยส่วนใหญ่อะค่ะ จะมียีนที่แพ้แบบตัวแลคโตสที่อยู่ในนม อืม คุณไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ เราจะพูดคุยกันเรื่องนี้ลง detail ไปให้ลึกขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าใครสนใจที่จะรับไอ้ส่วนของ full set ตรงนี้เนาะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปที่ผู้สนับสนุนรายการได้ค่ะ ก็คือ Concern นะคะ at line at K O N C E R N อ่า แล้วก็ลองเข้าไปสอบถามดูถึง full course ของการเสริมสร้างน้ำเลี้ยงข้อเนื้อเยื่อกระดูกอ่อน แล้วก็มวลกระดูกแข็งนะคะ ที่ช่องทางนั้นได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ